สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอวยพรซึ้งอดีตคู่รักร่วมช่องกับโมเมนต์น่ารักในวันสำคัญของฝ่ายหญิง จัดงานปาร์ตี้เล็กๆ ฉลองวันเกิดอายุครบ 32 ปีไปหมาดๆสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ วัชรตระกูล โดยมีพี่สาวคนสนิทอย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อมาร่วมงาน และหนุ่มคนสนิทที่ไม่ระบุสถานะอย่างไมค์ ภัทรเดชมาร่วมด้วยล่าสุด 21 กรกฎาคม 2565 ในอินสตาแกรมของไมค์ได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งอวยพรปุ๊กลุกว่า สุขสันต์วันเกิดนะครับ เป็นอีกปีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวันเกิดเธอ ดีใจที่ได้เห็นเธอมีความสุข ได้เห็นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่รักเธอเคียงข้างเธอมากมาย เธอเป็นคนที่ตั้งใจทำทุกสิ่งในชีวิตอย่างบ้าคลั่งอยู่แล้ว ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่เธอจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งการงานในวงการหรือธุรกิจที่กำลังลงทั้งแรงกายแรงใจปลูกปั้นอยู่ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ ขอให้ตี้ตินของขวัญสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆ ยังไงเราก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้เสมอนะ ปรึกษาได้ทุกเรื่องเหมือนเดิม ขอพระเจ้าเสริมกำลังพระเจ้าอวยพรพระพรนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ และในอินสตาแกรมของเจ้าของวันเกิดอย่างปุ๊กลุกเอง ก็ได้โพสต์ข้อความว่าปีนี้คิดอยู่ว่าจะจัดวันเกิดดีไม่จัดดี สรุปคือไม่จัดดีกว่า แต่ทานข้าวพร้อมกันกับเพื่อนๆหลายๆกลุ่มที่อยู่เคียงข้างในช่วงเวลาปีที่ผ่านมาที่ยากลำบาก เลยชวนเพื่อนทุกคนบอกทานข้าวกันสบายๆ มาถึงงานเพื่อนบ่นว่าไหนว่าสบายๆ ก็เลยบอกว่าชวนกินข้าวจริงๆนะ แต่สิ่งสวยงามในร้านไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณไมค์นะคะที่เนรมิตให้สวยเลยอ่ะ เป็นแบบที่ชอบเลย ขอบคุณที่ตั้งใจทำสิ่งสวยงามนี้ให้นะ ขอบคุณพี่โอ๊ตเจ้าของร้านที่เป็นธุระจัดการให้ ที่สำคัญอาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ